สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูนัดกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คืออะไรเอ่ย เหมือนเดิมเลยค่ะ หนังสือภาษาพาทีกับหนังสือ ถูกต้องค่ะ ทักษะภาษานะคะ ช่วงนี้นะคะ เราจะเรียนแต่สองเล่มนี้เป็นหลักก่อนเนาะ เหมือนที่คุณครูบอกคาบที่แล้วเลยค่ะว่า เนื้อหาบางเรื่องคุณครูได้สอนล่วงหน้าไปแล้ว ฉะนั้นหนังสือแบบฝึกหัดมาแล้วนะคะ เราก็มาเรียนในหนังสือแบบฝึกหัดย้อนหลังกันหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน้า วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน้า ถูกต้องเลยค่ะ ให้ทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ สิบสาม และหน้าที่ สิบสี่ โดยใช้หนังสือภาษาพาทีบทที่สอง เรื่องคนละไม้คนละมือเป็นหนังสือประกอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเปิดหนังสือทักษะภาษาหน้า สิบสาม เลยค่ะ จะเห็นว่าเนื้อหาหน้า สิบสาม เนี่ยมันต่อเนื่องกับข้อสองใหญ่ในหน้าที่ สิบสอง นะคะ โจทย์เขาบอกว่า ให้บอกความหมาย อธิบายและฝึกใช้คำใช่ไหมคะ ข้อหนึ่งใหญ่ค่ะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะที่หายไปและเขียนคำ เขียนคำอ่านพร้อมอธิบายความหมายนะคะ คำมีทั้งหมด ห้า ข้อย่อย คำทั้งหมดนั้นจะอยู่ใน เนื้อหา คนละไม้คนละมือหรือถ้านักเรียน หาไม่เจอ นักเรียนจะต้องเปิดไปที่หน้า สามสิบ หน้า สามสิบ ของหนังสือภาษาพาทีค่ะ จะมีทั้งคำและความหมายอยู่นะคะ ส่วนคำอ่านนั้น นักเรียนทุกคน ครูเชื่อว่าทุกคนนะทำได้อยู่แล้ว เขียนคำอ่านก็คืออ่านยังไง เขียนอย่างนั้น เขียนตรงตัวเลยนะคะ ต่อมาพอนักเรียนทำข้อหนึ่งใหญ่เสร็จมาดูข้อสองใหญ่เลยค่ะ เขาบอกว่า ให้เลือกคำในวงเล็บและเขียนเป็นคำให้ถูกต้อง อ่ะ อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ กะ กระ ในวงเล็บนะ แล้วก็คำว่ากะทิ แล้วก็คำว่าทิเนาะ ให้นักเรียนเลือกใช้กระหรือกะให้ถูกกับคำว่ากะทิเนาะ ถ้านักเรียนคิดว่าคำไหนถูกให้ขีดเส้นใต้คำนั้น อ๋อให้ อ่ะให้ขีดเส้นใต้คำนั้นแล้วนำคำนั้นมาเขียนเป็นคำใหม่ให้ถูกต้องเนาะอย่างแล้วก็ต่อไปข้อสองกะกับกระเหมือนกันทันหันนะคะคำทั้งหมดสิบข้อจะอยู่ในเนื้อหาคนละไม้คนละมือนะถ้านักเรียนอ่านแล้วนักเรียนก็จะเห็นคำเหล่านี้ผ่านตามมาแล้วก็จะทำได้แบบไม่ยากสบายๆเลยค่ะ ต่อมานะคะต่อมาหน้าที่สิบสี่ เขาบอกว่านำคำที่กำหนดให้มาแต่งเรื่องพร้อมตั้งชื่อเรื่องอ่ะเด็กๆเห็นคำในกรอบสี่เหลี่ยมไหมคะมีทั้งหมดห้าคำค่ะมีคำว่าถุงพลาสติกอาหารสำเร็จรูปมลพิษระบบนิเวศและคำว่าโลกร้อนอ่ะคำเหล่านี้เป็นคำเกี่ยวกับอะไรพอนึกออกไหม พลาสติก มลพิษระบบนิเวศอาหารสำเร็จรูป ให้เด็กๆนำคำเหล่านี้มาแต่งเป็นเรื่องนะคะหนึ่งเรื่อง โดยคิดชื่อเรื่องเองอะไรเอ่ยอย่างเช่นเอาลดภาวะโลกร้อน อย่างเช่นครูบอกว่าเอาเรื่องลดภาวะโลกร้อนครูแต่งเลย ถุงพลาสติกของเราช่วยทำให้ทำไมทำให้เกิดอะไรขึ้นเนาะก็แต่งตามจินตนาการของตัวเองเลยค่ะครูบังคับนะอย่างน้อยๆให้แต่งได้สักสามหรือสี่บรรทัดนะคะหรือใครจะเขียนทั้งหมดเต็มบรรทัดหมดเลยคุณครูก็ไม่ว่านะคะถือว่านักเรียนได้ใช้ความคิดได้เปิดความคิดของตัวเองกันเนาะ ต่อมาสุดท้ายค่ะสุดท้ายข้อสี่ใหญ่ บอกความหมายของข้อความต่อไปนี้แล้วแต่งประโยค อันนี้มีทั้งหมดสามข้อนะคะมีทั้งหมดสามข้อ อกเขาอกเราหมายถึงอะไรเนาะการเห็นใจซึ่งกันและกันแต่งประโยคคือ อะไรแต่งประโยคอกเขาอกเราก็คือ เอ่อ เอ่อฉัน เห็นใจเขาเมื่อ เขาโดนขโมยดินสอ ก็เหมือนฉันนึกถึงอกเขาอกเราใจเขาใจเราทำไมคะคนเราทุกคนต้องมีความรู้สึกใช่ไหมฉะนั้นถ้าเรารู้สึกยังไงแล้วไม่ชอบอะไรก็อย่าไปทำตามนะคะเหมือนใจเขาใจเราอกเขาอกเราเนาะวันนี้ก็มีแบบฝึกหัดมาให้ทำทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ข้อใหญ่มีทั้งหมดสี่ข้อใหญ่ถ้าเด็กๆสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจข้อไหนนะคะให้ทักมาถามคุณครูได้เลยนะสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ